นิ่งไว้ นิ่งๆไว้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ใจเย็นเดี๋ยวไปหาที่จอดกัน นิ่งๆนะนิ่งๆนะอย่าเคลื่อนไหวเยอะนะ นะหาที่จอด ต้องขอสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการลุยดิบครับลุยดิบในวันนี้มีประสบการณ์หวาดเสียว
ใช่ครับ
มากๆมาเล่าให้ฟังนะครับมันก็จะเป็นเครื่องเตือนใจเราเหมือนกัน
ครับ
ถึงเรื่องความไม่ประมาท ก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยบังเอิญนะครับมามีการร้องขอ
ครับ
นะครับจากหน่วยงานกู้ภัยให้ทางผมเนี่ยช่วยไปรับงูนะครับ
อืม ครับ
ส่งมอบให้กับเจ้าหน้าที่ที่มีความพร้อมและศักยภาพในการนำปล่อยเพราะว่าพื้นที่ของเขาเนี่ยไม่สามารถปล่อยงูได้มันเป็นเมืองทั้งนั้นเลย
อืม อ๋อ ครับ
นะครับเขาก็เลยร้องขอให้เราช่วยเราก็คิดว่าเออไม่เป็นไรคือระยะทางมันไม่ไกลใกล้ๆก็เลยไปรับงูนะครับพอไปรับงูเนี่ยมันก็จะเป็นงูที่มีอยู่ในถังอยู่แล้ว
อืม ครับ
แล้วก็มีที่อยู่ในกระสอบหรือว่าถุงปุ๋ย
อืม
นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเอาตรงๆแล้วเนี่ยจริงๆเรารู้เรื่องอ่าศักยภาพคุณภาพของกระสอบในการใส่งู
ครับ
ว่ามันไม่ทนทาน
ครับ
คือชั่วคราวเราสามารถใส่ได้ครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นระยะเวลานานเนี่ยงูอาจจะสามารถดันทะลุกระสอบมาได้
อืม
เพราะว่ากระสอบปุ๋ยเนี่ยถูกถักทอมาจากเส้นพลาสติกเล็กๆนะครับเอามาเข้าถักทอกัน
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็อัดกันให้แน่น แต่เวลาถ้าเกิดว่าเราสมมุติว่างูเนี่ยเกิดอยากจะออกเนี่ยเขาจะค่อยๆดัน
ครับ
เราสามารถทดลองได้โดยการเอานิ้วเราเนี่ยค่อยๆดันกระสอบค่อยๆดันดันพอดันสักระยะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือกระสอบเนี่ยมันจะค่อยๆ
ครับ ค่อยคลายตัว
คลายตัว คลายตัวหลังจากนั้นนะครับถ้าดันแรงพอเราจะสามารถทะลุกระสอบได้
ครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วมันก็มี เคย เคยมีเหตุการณ์หนึ่ง
เคยมีเหตุการณ์เช่นกัน
ใช่ ที่ว่างูเนี่ย
อือฮึ
ถูกเก็บไว้พักไว้เพื่อจะรอปล่อย แล้วทีเนี้ย
ครับ
ด้วยความที่ระยะเวลาค่อนข้างที่จะนานจึงทำให้งูนั้นน่ะมีพื้นที่แล้วช่วยดัน
ครับ
ดัน ดันออกมาจนหัวโผล่ออกมาจากกระสอบเลยทีเดียว
อืมครับแล้วก็เหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นเมื่อวานเช่นกัน
ครับ
นะครับซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เอาตรงว่า ระทึกขวัญมาก
บางคนอาจจะว่าคอนเทนต์หรือเปล่า
ไม่ใช่ <laughs> คือมันจะอันตรายมากถ้าเดี๋ยวคุณดูคุณจะรู้เลยว่า
ครับ
มันอันตรายมากกว่าที่จะเป็นคอนเทนต์
ครับ
นะครับก็อาจจะอาจจะเป็นความใช้คำว่าความ เหมือนประมาทนิดนึง
นิดหนึ่งอืม
เราคิดว่าเราขนย้ายคือระยะทางจากจากจุดเนี้ยไป
จากจุดรับไปที่จุดปล่อย
จุดจุดปล่อยเนี่ยมัน
ไม่ไกลมาก
ไม่ไม่ไกลไม่ถึงชั่วโมงประมาณชั่วโมงเดียว
อืมครับ ครับ
ก็คิดว่าแป๊บเดียวไม่น่าจะมีปัญหาแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรไปรับชมมาพร้อมกันเลยครับ นิ่งไว้ นิ่งๆไว้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ใจเย็นเดี๋ยวไปหาที่จอดกัน นิ่งๆนะนิ่งๆนะอย่าเคลื่อนไหวเยอะนะ นะหาที่จอด ต่อไฟด้วยโอเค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  นิ่ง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 
ดีนะผมก็มีสตินิ่ง
อ่าดีแล้วดีแล้วดีแล้วดี จอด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 ก่อนจอดก่อนจอดจอดจอด โอเคโอเคไม่เป็นไรอยู่เฉยๆนะ ไปทางไหนนะต้น
ขวาขวาลงมาแล้วลงมา
ไหน พี่ก็ดูก่อนว่าหางมันอยู่ตรงไหน
ไฟฉาย
ต้น ต้นลงจากรถกันดีกว่า ต้น ลงจากรถลงจากรถ ลงจากรถมาเลยลงมาเลยค่อยๆเอา
เอาไฟฉายให้พี่
เอาถือนี้ถือนี้ถือนี้
จังหวะที่ผมขับรถอยู่นั้น ผมมีความรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรบางอย่าง ค่อยๆเคลื่อนไหวจาก เบื้องล่างไล่มาจากขาขึ้นมาเบื้องบน ความรู้สึกที่ชัดเจนที่สุดก็คือตอนที่ขึ้นมาอยู่บนตักแล้วนะครับ มันมีความรู้สึกเออว่าเหมือนมีแรงกดดันหนึบๆนุ่มๆบางอย่างค่อยๆเคลื่อนอยู่บนตัก ซึ่งแน่นอนผมคิดอยู่แล้วครับว่ามันคืองู และที่สำคัญมันคืองูเห่าครับ เพราะในรถเรามันไม่มีอะไรครับ ผมก็เลยก้มลงไปมองแล้วก็โอเค มันชัดเจนงูเห่าอย่างที่คิดจริง ๆ ผมก็เลยบอกพี่นิกพี่นิกสงสัยงูหลุดพี่นิกก็เลยหันมาแล้วก็บอกว่า โอเคไม่เป็นไร นิ่งๆไว้ เดี๋ยวขับรถไปหาที่จอด ที่ปลอดภัย ผมก็เลยค่อยๆขับไปครับ ระหว่างนั้นอ่ะ ผมก็บอกพี่นิกไหนๆก็เกิดขึ้นแล้วพี่นิกเอาโทรศัพท์มา หรืออะไรมาถ่ายเก็บไว้ดีกว่า ซึ่งสิ่งที่ใกล้ตัวพี่นิกที่สุดตอนนั้นก็คือโทรศัพท์นั่นแหละครับพี่นิกก็เลย ค่อยๆถ่ายเก็บไว้ เพราะพี่เขาก็ไม่อยากขยับตัวอะไรมาก ถ้าจะไปเอากล้องข้างหลังมันก็แน่นอนครับ มันจะเป็นการเล้างู อาจจะทำให้งูนั้นสู้กลับไม่ปลอดภัยแน่นอน พี่นิกก็เลยใช้โทรศัพท์นั่นแหละครับ เพราะอยู่ใกล้ตัวที่สุดถ่ายเหตุการณ์เก็บไว้ทั้งหมด
ระวังรถอันตรายนะ ดูไปฉายกัน
มีมีต้นมีอยู่ มี
กระเป๋ากระเป๋าเป้สีเทาพี่อยู่ไหน
อยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยวต้นต้องมีไฟฉายต้นอยู่ครับพี่
งานอยู่ไหนอะ กระเป๋าพี่
ไม่วางเป่า
เอาเป๋าเป้เท้ามาเป้เท้าพี่ นะแต่ถือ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 นี้ถือนี้ถือนี้
อันนี้ไม่คอนเทนต์นะครับ
ต้นที่ว่าเราถอย หา คุณ อันตราย เดี๋ยวดูรถให้พี่ด้วยนะ
อ๋อไฟอยู่นี่
เดินเดินออกมาแล้ว อ๋ออยู่นี่อยู่นี่ ให้มันเลยขึ้นมาก่อน ดูประตูประตูก่อนเดี๋ยวรถชน ดูนู่น
เอาไม้ไหมพี่นิก อยู่ในรถ
อยู่ในรถครับ พอดีมันน่าจะ กู้ภัยเขาส่งมาให้ มันอยู่ในกระสอบคงจะทะลุกระสอบมาครับ โอ้ย
วันนี้ครบ
หวาดเสียวหวาดเสียว
วันนี้ครบรสชาติวันนี้ครบทุกรสชาติครับ
เห็นไหมครับว่ามันหวาดเสียวเกินกว่าที่เป็นคอนเทนต์
มากครับ
คือถ้าเกิดว่าขยับผิดจังหวะนิดเดียวแล้วงูตกใจ
ครับ
อาจจะถูกกัดได้ คือต้องอธิบายว่าจริงๆแล้วเนี่ยปกติเนี่ยเราจะใช้รถเราขนส่งซึ่งเป็นรถปิกอัพ
ครับ ครับ
นะครับแต่คราวนี้เนี่ยรถยังไม่เสร็จยังเสียยังซ่อมอยู่ที่พังงา
ครับ
ผมก็เลยต้องอาศัยรถของน้องช่างภาพก็คือน้องต้น
ครับ
นะครับให้มาให้มาช่วย
ดำเนินการเรื่องนี้ก่อนชั่วคราว
ในเรื่องของการ ดำเนินการก่อน
ครับ
นะครับคราวนี้เนี่ยเนื่องจากว่าพื้นที่มันมีจำกัดมันก็ต้องเอาไว้ในรถนั่นแหละ
อืม
นะครับคือเราคิดว่ามันระยะทางมันนิดเดียว
ครับ
ไม่น่าจะมีอะไรนี่ก็คืออาจจะเป็นความที่ เราชะล่าใจไปนิดนึง
ชะล่าใจอืม
นะครับคือต้องบอกว่าข้อหนึ่งโชคดีที่ต้นเนี่ยเขาไปอบรมอสรพิษวิทยาแล้ว
ครับ
นะครับก็เลยมีความคุ้นชินกับงูในระดับหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าคนทั่วไปอ่ะอย่างคนที่บ้าจี้อ่ะ
อืม
นะครับสมมุติสมมุติว่าถ้าเกิดว่างูเลื้อยเข้ามาเห็นแล้วตกใจเนี่ย
อืมอันตรายมากๆครับ
กำลังขับรถอยู่รถกำลังวิ่งอยู่กลางถนน
ครับ
รถเพียบเลยฮะ ถ้าเกิดว่าตกใจขึ้นมาคุมสติไม่อยู่อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้
ครับ
หรือถ้าเกิดว่าขยับตัวผิดจังหวะแล้วงูรู้สึกว่ากำลังถูกทำร้ายถูกคุกคาม งูอาจจะกัดได้
ครับ
คือชั่วโมงนั้นต้องบอกนะบางคนบอกว่าเอ้า เขาต้องการความช่วยเหลือทำไมพี่นิกถ่ายคลิปอยู่ต้องบอกแบบนี้ครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็คือระยะนั้นคืองูหันหน้าเข้าหาผมคือผมทำอะไรไม่ได้
ครับ ครับ
คือณชั่วโมงนั้นคือทำอะไรไม่ได้เลยคือมันจะจับข้างหน้ามันไม่เหมือนจงอาง
อืม
หัวมันเล็กอันตราย
ครับ
นะครับแล้วน้องเขาบอกว่าเอ้ยให้บันทึกเหตุการณ์เอาไว้
ครับ
ก็บังเอิญถือโทรศัพท์อยู่ก็เลยถ่ายเอาไว้
อืม
นะครับแต่โชคดีที่น้องมีสติแล้วค่อยๆเข้าข้างทาง
ครับ
นะครับคือชั่วโมงนั้นเอาตรงๆว่าจริงๆก็ทำอะไรไม่ถูกในเหตุการณ์จะเห็นว่าก็หาไฟฉงหาไฟฉายหาอะไรกันไม่เจอคือแน่นอนเราก็มีความตระหนกไม่ได้กังวลเรื่องงูนะ
ครับ ครับ ครับ
กังวลเรื่องของรถกลัวว่ารถเนี่ยบางคันมันอาจจะมาชนเราคือมันอันตรายครับจังหวะนั้นจอดรถเนี่ยคือรถบางคันเขาไม่รู้
อืม ซึ่ง ซึ่งเป็นเวลากลางคืนด้วยค่อนข้างที่จะอันตรายเพราะว่าหลายๆเคสก็มีการเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนนะครับ
ใช่ตรงนี้คือคือกังวลมากแล้วก็แบบว่าเหมือนเหมือนมีความตื่นตระหนกเล็กน้อยแต่ว่าก็มีสติไงดังนั้นเหตุการณ์นี้มันก็จะเป็นสิ่งที่เตือนสติเราว่าอย่าประมาท
ครับ ครับ
นิดเดียวก็ อย่าอย่าพลาดอย่าเผลอคือเราไม่รู้หรอกว่างูอยู่ในกระสอบนานยัง
ครับ
นะครับอาจจะมีการดันจนใกล้จะทะลุแล้วใช่แล้วพอมาถึงอยู่ในรถเราเขากำลังทะลุพอดีนี่ก็คือความหวาดเสียวที่เราก็จะเอาเป็นประสบการณ์สอนคนรุ่นหลังๆ
ดันมาบ้างแล้วอืม ครับ
คนอื่นๆที่ทำงานด้านนี้ว่านิดเดียวก็อย่าประมาทนะครับก็หวังว่าในวันนี้เนี่ยไอ้สิ่งที่เราได้นำมาแชร์กันเนี่ย
ครับ
ก็จะเป็นประโยชน์กับคนทำงานด้านนี้
ก็จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ มันก็สรุปได้ว่าจริงๆแล้วสัตว์พวกนี้เขาไม่ได้ต้องการที่จะ ทำอันตรายกับเราอยู่แล้วล่ะครับ บางทีที่เขาเผลอกัดเราหรือแสดงความ ก้าวร้าวต่างๆมันเกิดจากการที่เขารู้สึกไม่ปลอดภัยและตกใจ ซึ่งมันก็เป็น พฤติกรรม โดยธรรมชาติโดยโดยสัญชาตญาณของเขา ซึ่งเขาก็ต้องป้องกันตัว ใครจะไปคิดครับจาก ผู้ที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยกับสัตว์เลื้อยคลานประเภทนี้กับเป็นผู้ประสบภัยซะเอง อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดถ้าเรามีสติอาจจะด้วยที่ว่าโอเคครับ ผมอยู่กับ สัตว์พวกนี้เราต้องทำงานกับเขาอยู่แล้วก็จะมีความรู้อยู่แล้วบ้าง มันก็เลยผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้ไหนๆเกิดขึ้นแล้วก็เอามาให้ ดูกันเป็น อุทาหรณ์วิทยาทานแก่เพื่อนๆครับ ว่าเหตุการณ์ในคลิปแบบนี้เราควรจะทำยังไง มันอาจจะเรียกสติเราได้ดีกว่า เราเจอแล้วเราตื่นตุมตกใจ ซึ่งมันก็จะเป็นผลร้ายกับเราแน่นอนครับ ก็ฝากไว้ครับผม ก็ขอบคุณครับ